โอ้โห โอ้โห มาแล้วมาแล้วอ่ะอ้าปากครับ เราจะต้องแปรงให้สะอาดนะครับ อ่ะยีอย่างนี้ยี เก่งครับ เก่งมากครับเร็วเร็วเร็วเก่ง เดี๋ยวฟันเป็นแมงนะ ถ้าไม่แปรงฟันอ่ะใช่ไหมยียีอ่างนี้ ทุยออกมาทุยออกมา ทุยโอ้ แลบลิ้นแลบลิ้นแอแอกัน แอ โอ้โหครับ คราบนมเต็มลิ้นเลย เก่งจังเลยเก่งมากทุยออกมา บ้วนปากนะครับ บ้วนปากทุยทุย บ้วนปากนะ นะบ้วนปากนะ ทุย ทุยให้แฟนคลับดูกันทุย โอ้โหทุยอีกทุยอีก ทุยอีกทุยอีก ทุย บ้วนอีกบ้วนอีกครับบ้วนอีกครับ ทุย ยิ้มฟันสวยกันยิ้มฟันสวยกันยิ้มหวานกันฟันผมสะอาดไหมครับมองกันมองแฟนคลับกันฟันผมสะอาดไหมครับบ๊ายบายเพื่อนๆกัน
บ๊ายบา
อย่าลืมแปรงฟันกันนะบอกแล้วแปรงฟันนะบ๊ายบาย
ย